สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้ พามาไหว้พระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมจ้า มื้อนี้เป็นวันพระค่ะ วันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรงค่ะพี่น้อง เอาบุญมาฝากทุกคนจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระทางในกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระค่ะ ก็จะมามีพี่น้องเฮาเพิ่นใส่ชุดขาวมาถือศีลแปดกันหลายค่ะพี่น้องอยู่วัดมื้อนี้นะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศรอบนอกกันค่ะ พี่น้องเฮาก็สิใส่ชุดขาวมาถือศีลไหว้พระกันอยู่วัดหลายค่ะพี่น้อง ก็จะมีคุณลุงคุณป้าเพิ่นมาไหว้พระกันค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันรอบๆ ค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ วัดค่ะ เอาบุญมาฝากทุกคนเด้อจ้า ทุกคน บรรยากาศเงียบสงบมากเลยค่ะพี่น้อง มีคณะแม่ออกใส่ชุดขาวมาไหว้พระวัดธาตุกันเนื่องในวันพระกันนำค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ค่ะพี่น้อง สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้ เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนเด้อจ้า อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้า ฝากพี่ๆ ทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมพาเที่ยวแหน่เด้อจ้า